รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกันในช่วงเมืองไทยน่ารู้เช่นเคยนะคะในช่วงนี้ต้องบอกว่าฤดูหนาวเริ่มพัดพามาแล้วนะคะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับวันนี้เรายังคงมีข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปรับชมกันเลยค่ะ
รับฤดูหนาวปีนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศความยิ่งใหญ่งดงามของงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 8 พฤศจิกายน ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย หลังจากห่างหายในช่วงสถานการณ์โควิด ปีนี้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งตั้งแต่เริ่มเปิดงานด้วยขบวนแห่กระทง สะท้อนถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตท้องถิ่นจากแต่ละอำเภอของชาวสุโขทัยสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มารอชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีการเข้าจองห้องพักของนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเต็มอัตรา ถือว่าเป็นการเริ่มต้น high season ไทยเที่ยวไทยอย่างน่าชื่นใจ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตกแต่งพื้นที่ตามอัตลักษณ์ท้องถิ่น เน้นเรื่องการแต่งกายแบบไทยสวยงาม แบ่งโซนจัดกิจกรรมให้เดินเที่ยวชมอย่างเพลิดเพลิน การออกร้านอาหารถิ่นขึ้นชื่อ กิจกรรม DIY จุดถ่ายภาพเช็คอินเก๋ๆ โซนสินค้าของที่ระลึก 4 ภาคมารวมไว้ในงานเดียว และไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ กับการแสดงแสงสีเสียงพลุตะไลไฟพะเนียงภายในงานทุกวันวันละ 2 รอบ นอกเหนือจากการชมงานลอยกระทงแล้ว สุโขทัยยังมีสถานที่ให้เที่ยวชมอีกมากมาย สัปดาห์หน้าจะมาอัปเดตให้ชมกันต่อนะคะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะ มากันที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมแล้วสำหรับการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารองค์กรปกครองภาครัฐภาคเอกชนร่วมแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานในปีนี้ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 7-9 พฤศจิกายนในแนวคิดความสุขแห่งสายน้ำปิงนครามหานทียังคงไว้ซึ่งจารีตประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามมีการประกวดขบวนกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดแสดงโคมล้านนานับหมื่นดวงพร้อมประดับไฟแสงสียามค่ำคืนสว่างไสวทั่วเมืองเชียงใหม่บริเวณ 5 ประตูเมือง4แจ่งและครั้งแรกกับเทศบาลยี่เป็งเชียงใหม่บนโค้งน้ำแม่ปิงที่ยาวที่สุด 6 ท่าน้ำกับอีกหนึ่งสายน้ำชัยมงคลรวมโดยกิจกรรมทางวัฒนธรรมอีกมากมายตลอดการจัดงาน
ลอยกระทงมีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย แต่ถ้านึกถึงลอยกระทงและนึกถึงยี่เป็งด้วยเนี่ยต้องมาที่เชียงใหม่ นี่คือไฮไลท์ทั้งคนเชียงใหม่เนี่ยออกมานอกบ้านมาลอยกระทงมาร่วมกิจกรรมยี่เป็งกันหมด แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งจากชาวไทยและต่างประเทศเนี่ยอยากมาคนเชียงใหม่พร้อมต้อนรับพร้อมดูแลและจะประทับใจและอยากกลับมาเยือนเชียงใหม่เราอีกครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการเจ้าบ้านที่ดี New Chapters ในรูปแบบ Boot Camp ในพื้นที่ 5 ภูมิภาคทั่วประเทศ ถ่ายทอดสด Live Streaming ไปยังพื้นที่จัดกิจกรรมในอีก 4 ภูมิภาค เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและชุมชนท้องถิ่น มุ่งสู่การท่องเที่ยว Next Normal พร้อมจัดกิจกรรม Workshop Upskill ทักษะการตลาดดิจิทัลใหม่ๆ แก่บุคลากรการท่องเที่ยวไทย เพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยว กระตุ้นจิตสำนึกในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมจากทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 2,500 คน เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในช่วงไฮซีซั่น
เราก็หวังว่าการอบรมเจ้าบ้านที่ดี New Chapter ครั้งนี้นะครับเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดการพลิกโฉมทำให้การท่องเที่ยวเรากลับมาอย่างมีคุณภาพต่อไป นะครับและที่สำคัญที่สุดครับเราจะได้เครือข่ายนะครับของเจ้าบ้านที่ดีที่พร้อมจะดูแลพร้อมที่จะให้ความอบอุ่นนะครับกับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศที่จะเดินทางกลับเข้ามาและทำให้การท่องเที่ยวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูประเทศต่อไปครับ
เที่ยวแบบใหม่มีแต่เรื่องให้ Amazing ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
บริษัทบิ๊กกริมแคเรียประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องปรับอากาศรายแรกของโลกสัญชาติอเมริกาภายใต้แบรนด์แคเรียจัดมหกรรมครบรอบ 120 ปีพร้อมเปิดตัวแคมเปญพิเศษสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียตอกย้ำการเป็นเบอร์หนึ่งด้านนวัตกรรมความเย็นเพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัวมีนายวรเศรษฐ์ตันติสิริวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทบีกริมแคเรียประเทศไทยจำกัดเป็นประธานเปิดงานโดยปีนี้มีการปรับโฉมใหม่และเพิ่มสีสันใหม่ให้เลือกอีก3สีได้แก่ชมพูเขียวส้มเน้นรูปลักษณ์สวยงามทันสมัยพร้อมดีไซน์ที่ตอบโจทย์ทุกการออกแบบเข้ากับทุกสไตล์การแต่งบ้านประหยัดพลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตั้งเป้ารายได้ปี 2565 โต 10%
Air Carrier ผมว่าจริงๆ คือสวยทุกสีอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าทุกสีมีความโดดเด่น แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็ Air Carrier เนี่ยมีสีให้เราเลือกเยอะมาก ผมว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ร่วมกัน save ค่าไฟในแบบสไตล์ของตัวเอง หรือว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยก็แค่ใช้ Air Carrier ครับ แค่นี้ก็ save ค่าไฟแล้ว
ซานเพลิกริโนประกาศความสำเร็จในการจัดงานและมอบรางวัลซานเพลิกริโน Young Chef Academy Asia Regional Competition 2022-2023 ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับโลกที่ริเริ่มโดยซานเพลิกริโน Young Chef Academy เพื่อค้นหาและส่งเสริมเชฟที่มีความสามารถยอดเยี่ยมผลักดันขอบเขตของการทำอาหารให้กว้างไกลมีผู้แข่งขันผ่านเข้ารอบสุดท้าย 10 คนโดยเชฟเอียนโกจากประเทศสิงคโปร์ได้ก้าวขึ้นเป็นสุดยอด Young Chef ของเอเชียรวมทั้งรางวัล Fine Dining Lovers Food for Thought Award จากการแข่งขันในรายการเดียวกันด้วยเพื่อเข้าสู่การแข่งขันรอบ Grand Final ที่จะจัดขึ้นที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีในปี 2566 ต่อไป
San Pellegrino Young Chef Academy นะครับผมก็เป็นการแข่งที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แล้วก็เชฟมืออาชีพจริงๆเนี่ยทั่วโลกนะครับผมให้การยอมรับมากจริงๆหวังว่าปีต่อๆไปนะครับจะมีเชฟนะครับที่อายุต่ำกว่า 30 ปีนะครับผมจากร้านอาหารต่างๆนะครับในเมืองไทยมาสมัครกันมากขึ้น เป็นตัวแทนทั้งประเทศไทยทั้งอาหารไทยนะครับผมเพื่อจะไปแข่งในเวทีระดับโลกครับ
อมรินทร์เบบี้แอนด์คิสตอกย้ำความเป็นผู้นำ community แม่ลูกอันดับหนึ่งของประเทศที่รู้ใจคุณแม่จัดงานประกาศรางวัลอมรินทร์เบบี้แอนด์คิสอวอร์ด 2022 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 มอบรางวัลให้กับสุดยอดแบรนด์สินค้าแม่ลูกในดวงใจผ่านการคัดสรรจากทีมบรรณาธิการให้เป็นสินค้าน่าช็อปน่าใช้สำหรับคุณแม่ตัวจริงและจากคะแนนโหวตของคุณแม่ผู้ใช้จริงจากทั่วประเทศมีแบรนด์สินค้าเข้ารับรางวัลทั้งหมด 52 ประเภทรวม 93 รางวัลภายในงานมีคุณแม่ศิลปินชื่อดังโอปอลปานิสราและพลอยชิดจันทร์ร่วมรับรางวัลด้วยซึ่งงานอมรินทร์เบบี้แอนด์คิสแฟร์งานที่รวบรวมสินค้าแม่ลูกจากแบรนด์ต่างๆมากมายยิ่งใหญ่ระดับประเทศจะจัดขึ้นในวันที่ 1-4 ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
เราอยากเป็นทางลัดให้ คุณแม่มือใหม่ได้เข้าถึงข้อมูลสินค้าและบริการที่ดีมีคุณภาพที่สุดในประเทศไทยประจำปีนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เหล่าคุณแม่คัดสรรมาให้แล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆ แล้วก็เห็นว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยค่ะมีประโยชน์ต่อผู้ใช้จริงค่ะ
Grandmaster Exhibition ร่วมกับสมาคมส่งเสริมไทยธุรกิจโฆษณา และสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทย จัดงาน Bangkok Ad and Sign Expo 2022 ภายใต้แนวคิด Get Innovation of Digital Printing นำเสนอนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางเลือกของสินค้าและบริการ ในวงการธุรกิจการผลิตป้าย สื่อโฆษณา งานพิมพ์ผ้าระบบดิจิทัล งานพิมพ์บรรจุภัณฑ์และฉลากสินค้า ระหว่างวันที่ 3-6 พฤศจิกายนนี้ที่ฮ6และ 7 Impact เมืองทองธานี รวมสินค้าและบริการกว่า 400 บูธจาก 1,000 แบรนด์ดังระดับโลก 75,000 รายการ เพื่ออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เพิ่มเติมทักษะและต่อยอดธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
ต้องบอกว่าการผลิตงานป้ายและสื่อโฆษณาเนี่ยตอนนี้เข้าถึงยุค 5.0 แล้วครับเพราะว่าทุกท่านต้องใช้เครื่องพิมพ์ระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็วัสดุที่ตอบสนองกับเครื่องพิมพ์ได้ ยุคนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องพิมพ์ได้เร็วสวยแล้วก็ติดทนนานนะครับงานนี้เป็นงานที่บริษัทตัวแทนจำหน่ายเครื่องนะครับและวัสดุมาจัดโปรโมชั่นดีที่สุดของปีในงาน 4 วันครับขอเรียนเชิญนะครับ
เอี้ยงปู่ยีนเตรียมจัดงานพัทลุงสามัคคีครั้งที่ 61 ในคอนเซปต์งานร้อยรวมใจจากเมืองกรุงสู่เมืองลุง เพื่อจัดหารายได้มอบให้กับโรงพยาบาลและโรงเรียนในจังหวัดพัทลุง โดยดร.พิจักรเพชรสงฆ์ในฐานะประธานจัดงาน Kick Off ด้วยการแข่งขันฟุตบอล 7 คน ฮาเล่คัพครั้งที่ 1 เมื่อเร็วๆนี้ณสนามฟุตบอลท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับเกียรติจากนายองค์อาจคล้ำไพบูลย์อดีตรัฐมนตรีสำนักนายกเป็นประธานเปิดการแข่งขันมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 16 ทีมรวมทีมศิลปินและ VIP และกลุ่มฮาเล่กว่า 500 คันซึ่งงานพัทลุงสามัคคีจะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ที่สมาคมชาวปากใต้ซื้อเสื้อ 1 ตัวเข้าชมฟรีพร้อมรับบริการอาหารฟรีตลอดงาน
วันนี้ผมปลื้มปิติและขอบคุณท่านองอาจ คล้ำไพบูลย์ด้วยที่เปิดงานในวันนี้สมาคมเยาวชนจิตอาสามาช่วยทุกๆงานของงานการกุศลและงานสาธารณประโยชน์ของทุกๆคนครับ
ขอชื่นชมยินดีกับพี่น้องฮาร์เลย์ทุกๆท่านรวมทั้งนักกีฬาทุกๆคนผู้สนับสนุนทุกๆฝ่ายที่ได้ช่วยกันสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาขอให้สำเร็จลุล่วงได้ดีได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้กันต่อไปครับ
J-Elite ในเครือเจมาร์ทกรุ๊ปต่อยอดแนวคิดขับเคลื่อนธุรกิจด้วยใจประกาศเปิดตัว J-Point และ J-Wallet อย่างเป็นทางการปั้น Loyalty Program มัดใจลูกค้าเพิ่มความสะดวกในการสะสมคะแนนจากการซื้อและใช้บริการทุกร้านค้าในเครือเจมาร์ทไว้ครบจบในที่เดียวพร้อมมอบสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นกินดื่มเที่ยวและไลฟ์สไตล์พร้อมขยาย Ecosystem ให้ครอบคลุมกลุ่มผู้ใช้งานเป็นวงกว้างมากขึ้นอาทิกลุ่มตลาดท้องถิ่นเพื่อให้เกิดการรับรู้และมีการใช้สิทธิพิเศษได้อย่างทั่วถึงตั้งเป้าการเติบโตภายในปี 2024 J-Point จะมีสมาชิก 1 ล้านรายและมีผู้ใช้งาน J-Wallet กว่า 100,000 ราย
แคมเปญใจนะครับก็เป็นแคมเปญของเครือเจมาร์ทนะครับที่เพิ่งออกไปใจความหลักก็คือเราอยากจะตอบแทนลูกค้าครับเราก็อยากจะให้ใจของเราเนี่ยกลับคืนไปที่ลูกค้าบ้างอย่างเช่นในงานนี้เราก็ขนทั้งบริษัทในเครือนะครับมามอบสิทธิประโยชน์ดีๆส่วนลดดีๆนะครับให้กับลูกค้าของเราด้วยเป็นเพื่อนกับเรานะครับที่ Line Official Account นะครับ J Point สามารถติดตามข่าวสารและดีลพิเศษดีๆในนั้นได้นะครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เมืองไทยของเราเข้าสู่ในช่วงของ High Season แล้วนะคะ เตรียมโปรแกรมท่องเที่ยวกันหรือยังเพราะทุกภูมิภาคของไทยรอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่นะคะ ไปสัมผัสอากาศหนาวกันด้วย วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ